ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกับไมค์ครั้งหน้าสับชั่วโมงเรานะครับวันนี้นะครับอยู่ในเกม Marvel กันอีกแล้วนะครับซึ่งก็วันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่ซีซั่นสามนะครับได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับผมวันนี้นะครับวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมก็ได้ปล่อยตัวซีซั่นสามออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตัวซีซั่นสามนี้นะครับมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมเราจะมานั่งดูกันทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งเรื่องของ Battle Pass นะครับผมอีเวนท์ที่มีตอนนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าสู่วิดีโอกันเลยครับ ร้านขั้นเทพบริการเติมเงินราคาถูก รวดเร็วทันใจ ไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์หรือเกมมือถือ รวมถึงเกมที่เรารักอย่าง Marvel Rivals ก็สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษ การเติมเงินผ่านตัวเกมให้ได้ ห้าร้อยและดิฉนั้นต้องใช้เงินถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่ถ้าเติมผ่านขั้นเทพจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทเท่านั้น ถูกกว่าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงราคาอื่นๆด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะใช้บริการเพียง search หาใน Google ว่าขั้นเทพเติมเงิน ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย หาง่ายสุดๆ โอ้โห ทั้งถูกและดีขนาดนี้ใครไม่ใช้ก็แล้วแต่ครับ เจอกันผมไปใช้ก่อนละ โอเคนะครับผมอย่างแรกนะฮะเราดูอะไรที่มันแบบชัดเจนกันก่อนนะครับผมตัวละครใหม่นะครับที่มีการเข้ามานะครับผมก็คือทางฝั่งของ Phoenix นะครับหรือว่า Jean Grey เอง ซึ่งตัวละคร Phoenix หรือว่า Jean Grey นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำเป็นรีวิวแยกออกมาอีกทีแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมผมผมพยายามอัดวิดีโอตัวนางอยู่นะเพราะว่าโอกาสน้อยมากนะครับที่ผมจะได้เล่นนางนะครับตอนนี้คือแบบว่าทุกคนแย่งกันเล่นนะครับพยายามอัดวิดีโอมาให้นะครับถ้าผมแบบสามารถที่จะ ได้โอกาสที่จะเล่นนางเนอะนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับโอเคแล้วก็แน่นอนครับทางฝั่งของ team up ใหม่ที่เข้ามานะครับผมก็จะเป็น Spider-Man นะครับผมอ่าแล้วก็ Squirrel Girl นะครับมาฝั่งของ Tony Stark นะฮะแล้วก็ Hela นะครับมาฝั่งของ Symbiote นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็น team up ใหม่นะแล้วก็ทางฝั่งของ Phoenix Wolverine นะครับที่มีอ่ามาใหม่นั่นเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู Battle Pass กันก่อนเลยนะครับผมซึ่ง Battle Pass นะฮะก็จะเป็นธีมนะครับผม Power of the Phoenix นะแต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของ skin นะครับของอ่า Symbiote นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดู skin กันเลยนะครับ skin แรกนะครับอันนี้นะเป็น skin Legendary นะครับของทางฝั่งของ Squirrel Girls นะครับ อ่าก็เป็นหนึ่งใน skin Squirrel Girl ที่ผมว่าสวยนะแบบหางนี่โคตรเท่เลยนะครับผมอืมสวยมากๆนะครับสำหรับ skin Squirrel Girl นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับมาพร้อมกับ emote นะครับผมนะฮะแล้วก็สเปรย์นะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของ Nameplate นะครับผมนะทางฝั่งของ Squirrel Girl แล้วก็ เอ็ม วี พี นั่นเองครับ อ่าตามนี้เลยนะครับ เอ็ม วี พี ของ Squirrel Girls นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับน่าจะเป็นของใหม่เนอะนะครับเอาไว้แลกทางฝั่งของเครื่องประดับนะฮะเดี๋ยวเราจะพูดถึงหลังจากนี้นะครับผม โอเคหน้าต่อไปนะครับเป็น Black Panther เนอะนะครับ Black Panther skin สีฟ้านะครับก็จะมี nameplate spray นะครับแล้วก็เงินนะครับผมแล้วก็เงินฟ้านั่นเองนะครับตามปกติใน Battle Pass นะครับ หน้าต่อไปนะครับผมจะเป็น Wolverine นะครับผม skin Weapon Phoenix นะครับผมก็เป็น skin ระดับ Epic เนอะนะครับผมว่าเท่สุดเท่ไปเลยนะครับผมก็จะมีทางฝั่งของ emote นะครับผมแบบนี้นะ นะครับอืมแล้วก็ไม่มีทางฝั่ง เอ็ม วี พี เนอะอันนี้นะครับเป็น Groot นะครับผมฮะ Groot skin สีฟ้านะครับผมอืม skin Symbiote เฟอร์อ่า Flora นะครับ <laughs> Symbiote Flora นะครับแล้วก็มีทางฝั่งของอ่า Unstable นะครับอ่า Molecules นะฮะก็เป็นของที่เอาไว้แลกนะครับผม แล้วก็มี emote นะครับอืมผมว่า skin Groot นี้สวยมากเลยนะนะครับผมยังผมชอบนะชอบมากๆเลยนะครับผม โอเคครับ skin ต่อไปนะครับผมเป็น skin ของ Namor นะครับ Phoenix King นะครับผมก็เป็นธีม Phoenix Force นั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นตัวละคร Namor เนอะระดับ Epic นะครับผมก็จะมีทางฝั่งของ เอ็ม วี พี นะครับ อืมสุดเท่เลยนะครับช็อตสุดท้ายนี่เท่มากนะ อ่าแล้วก็มีทางฝั่งของ emote นะครับ โอเค emote ขำนะครับผมแล้วก็มีเงินนะครับผม ผมกดผิดนะฮะ อ่ากดผิดกดผิดเล็กน้อยโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งของ Gallery Card นะนะครับแล้วก็ skin Adam Warlock นะครับ King in White นะครับผมก็อ่าสีขาวเนอะนะครับอันนี้ก็ใครชอบก็เอาเลยฮะเต็มที่เลยผมไม่ชอบนะ <laughs> ผมไม่ชอบนะเหมือนรองพื้นมาผิดนะแต่ว่ามี nameplate นะครับของ Blade อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมสำหรับหน้าที่เจ็ดนะฮะหน้าที่แปดนะครับผม Symbiote Spider-Man นะครับผมอันนี้นี่หลายๆคนก็ต้องการอย่างแน่นอนนะครับผมด้วยคนหนึ่งเนอะนะครับก็จะมากับ emote นะครับท่าเต้นของโทบี้แม็กไวร์นะครับใน Spider-Man นะครับภาคสามนะฮะถ้าใครจำได้นะครับภาคสามนะ Spider-Man Original นะครับอืมจะเป็นท่าเต้นนะเขาชื่อว่า Bully Maguire นะครับผม <laughs> อ่าแล้วก็ เอ็ม วี พี นะครับของ Spider-Man อ่าเท่มากเลยนะครับอันนี้มันเป็น pose ของ Spider-Man Original ด้วยเนอะนะครับผมแล้วก็มีเงินนะครับ Emma Frost นะครับผม Phoenix Diamond นะอันนี้ก็อืมใครไม่ชอบผมไม่รู้แต่ผมชอบนะ <laughs> skin สวยดีนะครับผมมีเอฟเฟกต์ไฟตรงตาด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็มีไฟนะครับตรงเกาะอกตรงนี้นะครับผมแล้วก็มี emote เนอะ นะครับอืมเรียกแก้วไวน์ออกมานะครับแล้วก็บีบทิ้งนะครับแล้วก็ทางฝั่งของ nameplate นะครับแล้วก็ เอ็ม วี พี นั่นเองครับ อืม สวยๆนะครับผม โอเค หน้าต่อไปนะครับ Rocket Raccoon นะครับผม อันนี้ก็เป็น skin นะครับผม ระดับ Epic นะครับผม อืม ก็จะมีทางฝั่งของ skin ที่มานะครับ แล้วก็ทางฝั่งของ nameplate นี้ก็สวยดีนะครับ แล้วก็สเปรย์นะครับ เจฟแลนชาร์กนะนะครับผม แล้วก็อ่า nameplate เนี่ยที่บอกนะครับ แล้วก็มีทางฝั่งของ emote นะครับ อ่าคุยกับตัวเองนะครับผม แล้วก็อ่า เอ็ม วี พี นะครับผม อ่า เท่นะ เท่นะ emote โคตรเท่เลยไอ้ เอ็ม วี พี โคตรเท่เลยนะครับผม โอเค หน้าสิบนะครับผม หน้านี้นี่ผมอยากได้ที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าต้องรอท้ายซีซั่นนู่นเลยนะครับ เสียดายเหมือนกันนะ นะครับ ก็จะมี emote น้องนะครับผม น้องที่ตัวติดกับพื้นนะครับ โดน symbiote ดึงดึงไว้นะฮะ แล้วก็มีเงิน สอง อันนะครับ แล้วก็ nameplate อันนี้นะครับของเจฟนะครับผม สวยมากนะ ผมชอบนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของ เอ็ม วี พี นะครับผม อ่า เอ็ม วี พี ของเจฟนะครับ ในร่าง Symbiote นะครับผม Master of Playground นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ skin นะครับผมที่เป็นรูปอ่าที่เป็น Legendary นั่นเองนะครับผมอ่านี่ก็เป็น Battle Pass ทั้งหมดนะของซีซั่นนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งของอีเวนต์นะครับที่มานะ ก็นอกจากอีเวนต์เก่านะครับที่ยังอยู่แล้วนะครับผมอันนี้นะยังอยู่นะครับผมมีเวลาผมไม่แน่ใจอีกกี่วันเนอะนะครับผมแต่ว่าก็ผมก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ข้ามบางวันไปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าอีเวนต์ใหม่ที่มานะครับผมเป็นอีเวนท์ที่เขานะครับก็จะมีให้เราทำทุกวันเนอะนะครับผมนี้ผมก็ทำเสร็จไปบ้างแล้วนะครับผมก็เหลือ quest หนึ่งนะครับให้เล่นอีกสองเกมนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับผมซึ่งพวกนี้เนี่ยมันก็จะปลดนะครับผมมานะครับต่อต่อกันไปนะผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะปลดแบบในวันต่อไปหรือว่ามันปลดได้เรื่อยๆนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะปลดวันต่อวันเนอะนะครับผมเพื่อให้ไม่ให้แบบว่าทุกคนแบบเล่นกันเกินไปนะครับ ก็เป็นอีเวนต์นะครับซึ่งสุดท้ายนะครับก็จะได้ skin ทางฝั่งของ Storm Symbiote ตรงนี้มานะครับซึ่งก็โคตรเท่โคตรสวยเลยนะครับผมสำหรับ skin Storm Symbiote อันนี้นะฮะ แล้วก็ store ใหม่นะครับแน่นอนนะครับผมจะมีทางฝั่งของ skin Jean Grey นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ อืมเป็น skin Legendary นะครับที่เข้ามาใหม่นะฮะทางฝั่งของ Jean Grey นะครับก็แน่นอนครับมี nameplate นะครับมี เอ็ม วี พี นะครับผมแล้วก็มี emote นะฮะ อืมอยู่กับแวนด้าด้วยนะอลังการสุดๆนะครับผม skin เนี่ยผมน่าว่าผมว่าน่าจะมาแค่ skin เดียวเนาะนะครับผมแต่ว่ามันจะมีอีกหลายๆอย่างมานะครับผมก็คือนะทางฝั่งของสีนะครับ Jeff the Land Shark นะครับผม Scarlet Witch นะครับ Immortal นะฮะแล้วก็ทางฝั่งของเอ่ออีเวนต์นะครับชุดอ่าตอนซัมเมอร์นะครับของ Rocket นะครับแล้วก็ทางฝั่งของ Invisible Woman นะครับผมมาเลียมามาลีอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่ใช่มาลีนะครับผม skin อันนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวทุกคนเห็นกันนะครับ Jeff the Land Shark skin นี้นะครับผมก็เป็น skin ที่ผมมีแล้วนะครับผมแต่ว่าสามารถที่จะปลดสีได้นะครับเออมาปลดสีได้นะซึ่งสีอันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับเราจะใช้ทางฝั่งของอ่าแต้มนะครับที่เราเนี่ยนะครับได้จาก Battle Pass นั่นเองนะครับผมที่ผมโชว์ให้ดูก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของ Ultimate นะครับผมอืม อ่า Ultimate นี้นะครับผมก็เป็น Ultimate Effect พิเศษเนอะอย่างที่ dev บอกมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะครับผมอ่าว่าจะมี Ultimate ที่เป็น Effect พิเศษนะฮะซึ่งการปลดก็ใช้ หกร้อย แต้มนั้นเช่นเดียวกันนะครับผมอ่าย้อนอีกทีนะหกร้อย แต้มนั้นเนี่ยก็คือทางฝั่งของ Battle Pass นี้นั่นเองนะครับผม อ่าผมก็ให้ดูอีกทีนะฮะอ่าก็คือแต้มอันนี้นะครับผมหนึ่งอันเนี่ยมันจะได้หนึ่งร้อยนะครับผมในนี้มีการหนึ่งอันสองอันนะครับสามอันนะครับผมอ่าสี่อันนะครับห้าอันนะฮะ หกอันนะครับผมอ่าก็หนึ่ง Battle Pass นะครับมีหกร้อยพอดีนะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้หนึ่งสีนะครับหรือว่าจะซื้อเอฟเฟกต์เพิ่มได้หนึ่งเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับผมสำหรับหนึ่ง Battle Pass ในตอนนี้นะนะครับแล้วก็ของใหม่นะครับผมที่มีการนำเข้ามานะครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับก็คือเครื่องประดับนะครับหรือว่า Accessory นั่นเองนะครับซึ่ง Accessory นะครับตอนนี้นะก็จะมีแค่เจฟนะครับผมไซล็อกและคูนนะครับกรูทนะฮะสไปเดอร์แมนนะครับแล้วก็ Winter Soldier นะครับ Invisible Woman นะฮะแล้วก็ทางฝั่งของ Emma Frost นะครับซึ่งเจฟนะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับผมก็จะทำให้เจฟนะครับผมมี ตุ้งติ้งเนี้ยติดตรงตรงคีบนะครับผมซึ่งทำให้ในเกมเนี่ยเห็นเวลาน้องมุดน้ำเนี่ยจะเห็นเดดพูลเกาะอยู่ด้วยนะแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมี display นะครับโผล่โผล่มาทางขวาอ่าในเวลาฆ่าได้นะครับก็จะมีเดดพูลมายกตูดให้ดูแบบนี้นะครับผม <laughs> นะฮะโอเคนะครับ ก็แน่นอนนะครับเหมือนกับคนอื่นเนอะนะครับผมเวลาใส่เนี่ยอันนี้ก็ติดตรงดาบนะครับผมแล้วก็ทางขวานะครับเวลาฆ่าได้เนี่ยเวนอมก็จะอ่าแลบลิ้นให้อะไรแบบนี้นะครับใครสนใจเนี่ยใครเป็น main ตัวไหนนะครับผมก็สามารถที่จะมา ดูกันได้นะอันนี้ติดตรงห้อยไปกระเป๋าเลยนะครับผมใครสนใจตัวไหนเนี่ยก็สามารถที่จะมาซื้อนะครับกันได้เลยนะครับผมก็ราคาเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบนะซึ่งไอ้แต้มนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันหาจากไหนนะครับผมอืมอันนี้เขาบอกว่าส่วนมากนะครับผมได้จากการ obtain นะครับผ่าน rank การเล่นนะครับเออก็คือได้จากการเล่นเลยนั่นเองนะครับผมเออไม่ต้องแบบว่าไปทำ quest อะไรนะครับแค่เล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เก็บแต้มนั้นนะครับอันนี้ผมเล่นไปประมาณ สองสาม เกมเนอะก็ได้มาหกสิบแล้วนะครับผมหนึ่งอาทิตย์นะครับจะได้เจ็ดร้อยนะครับเท่ากับว่าทุกอันนี้นะครับผมถ้าเราเล่นครบเจ็ดร้อยเนอะเราจะใช้เวลาสองอาทิตย์นะครับเพื่อปลดล็อกไอ้พวกนี้ได้หนึ่งอันนั่นเองนะครับผมอืมอันนี้ก็เป็นของใหม่ที่นำเข้ามาขายในซีซั่นนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็น่าจะแค่นี้นะครับในซีซั่นสามนะฮะที่มีการปล่อยออกมาตอนนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะฮะที่มาใหม่นะครับกิจกรรมทั้งหมดนะ skin ที่มาใหม่นะครับรวมถึงไอเทมพร้อมกับวิธีการปลดล็อกนะครับผมผมก็ได้อธิบายทั้งหมดละนะครับในวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมสามารถที่จะบอกผมได้นะครับที่ใช้ต้องห้องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับผมขอเอ่อขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับร้านขั้นเทพบริการเติมเงินเร็วเติมเงินไวทันใจต้องร้านขั้นเทพนะครับผมนะฮะแล้วก็ขอฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย